สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ กับฤดูกาลที่แฟนบอลคาดหวังสูงขึ้น จากการต่อสู้มาหลายฤดูกาลณจุดเริ่มต้นครับ จากวันที่เป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสู่บทบาทนายใหญ่ที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลวันนี้กับวิถีฟุตบอลที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ชาวสาวกเดอะกันเนอร์ได้เห็นรูปแบบการเล่นที่เน้นผลลัพธ์ของการแข่งขัน สไตล์สวยงามนั้นยังคงอยู่ครับ แต่ว่ารัดกุมมากยิ่งขึ้น ขณะนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ความเข้มข้นครับ เป็นเส้นทางที่พิสูจน์ความเขี้ยวในศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากนี้จะเริ่มต้นอีกครั้งหลังจากกลับมาจากศึกทีมชาติ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับสำหรับ 3 นัดหลังจากนี้ของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลสิ่งที่ต้องเจอครับนั่นก็คือ 3 แมตช์แมตช์แรกอาจจะดูเบาสักหน่อยครับ นั่นคือการเจอกับบอร์นมัธบุกไปบ้านบอร์นมัธของอันโดนีอาริโอลาดูจากชื่อนั้นอาจจะเบาครับ แต่หากดูจากวิธีการเล่นนี่ไม่ง่าย ไม่ใช่เกมที่ง่าย เพราะว่าบอร์นมัธนั้นมีสไตล์การเล่นที่กล้าแลกกล้าชน วันไหนเล่นดีนี่ดีแบบใจหายเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นขออภัย เราต้องมาเช็คกันก่อนว่านักเตะที่มีการบาดเจ็บของอาร์เซนอลตอนนี้นะมีใครอยู่บ้าง ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่น่ากังวล เป็นจุดที่น่าห่วงหน้าศึกทีมชาติที่ผ่านมาครับมีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีก จากที่มีตัวให้กังวลอยู่แล้ว อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมที่ขาดหายไป แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาของมิเกลอาร์เตต้าสามารถแปลเปลี่ยนช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตครับสร้างโอกาสที่ดีให้กับอาร์เซนอลเห็นรูปแบบการเล่นใหม่ ใช้ทางด้านเลอันโดร ทรอสซาร์ครับใช้ทางด้านไคฮาแวร์ตสองตัวนี้สลับกันครับทำหน้าที่ของมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วไคฮาแวร์ตโดดเด่นเหลือเกินครับกับการพาเพื่อนร่วมทีมเข้า press เข้าใส่คู่ต่อสู้สร้างผลงานที่ดีมากๆ เอามาดูนักเตะที่เจ็บกันหน่อยนะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกใกล้จะหายแล้วในเวลานี้ครับเบนไวท์กับจูเลียนทิมเบอร์หายไปในแมตช์ที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ตอนนี้ผู้คนก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าพร้อมจะกลับมาหรือยังสื่อก็ออกมาบอกครับว่าในนัดที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ยอาจจะยังลงไม่ได้ครับแต่อยากให้มั่นใจว่าหลังจากนั้นจะวันที่เจอกับชัคเตอร์โดเนตในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2คนนี้น่าจะหายกลับมาแล้วโทมิยาสึกองหลังชาวญี่ปุ่นที่เจ็บออดๆแอดๆมาตลอดปี ตอนนี้ก็ยังเจ็บอีกแล้วครับโทมัสปาเตมีอาการบาดเจ็บจากทีมชาติโอ้โหตอนนี้ปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าอาร์เซนอลเหลือเกินครับนอกจาก โปรแกรมการแข่งขันที่กำลังจะดุเดือด ปัญหาเก่าปัญหาเดิมที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนกลับมาอีกแล้วครับ นั่นคือปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะไค ฮาแวทซ์บาดเจ็บกับทีมชาติเยอรมัน ข้อดีก็คือว่าตอนนี้พอมีนักเตะบาดเจ็บกับทีมชาติครับ หลายๆคนได้รับโอกาสพักเลย ส่งตัวกลับอาร์เซนอลเลยครับบูกาโย่ ซาก้ากับทีมชาติอังกฤษก็เช่นกัน มีการบาดเจ็บตั้งแต่วันเจอกรีซครับถอนตัวในแมตช์เจอกับฟินแลนด์ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะซึ่งทีมชาติตอนนี้ก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กับสโมสรเช่นกัน มันทำให้นักเตะหลายๆคนที่บาดเจ็บนั้นถูกส่งตัวกลับมาพักรักษา ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลก็คือปัญหาบาดเจ็บอย่างที่ว่ามาเนี่ยครับนอกจากนี้ยังต้องลุ้นความฟิตของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แต่ในแต่ละรายที่ผมกล่าวมาเนี่ยมีหนักๆจริงๆแล้วมีแค่มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับที่ต้องรอ นานสักหน่อยไม่ทันแมตช์บอร์นมัธที่เหลือเนี่ยจริงๆแล้วยังมีลุ้นนะครับเพราะว่าเมื่อเจ็บแล้วถูกปล่อยกลับบ้านมากลับมาที่สโมสรก็ได้รับการรักษาทันทีเป็นความน่ากังวลที่ไม่น่าหนักใจนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังอยู่ในกระบวนการที่เรียกว่าต้องเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งต้องประเมินกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่อยากให้กังวลมากครับสุดท้ายตัวที่เจ็บแล้วถูกปล่อยกลับบ้านเลยเนี่ยข่าวออกมาหมดแล้วครับว่าส่วนใหญ่พร้อมจะกลับมาเล่น ในวันที่เจอกับบอร์นมัธด้วยซ้ำขาดแค่คนเดียวคือมาร์ตินโอเดการ์ดวันที่เจอบอร์นมัธนะอย่างที่บอกไปผมว่าแมตช์นี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แม้ว่าจะเป็นการบุกไปเยือนก็ตามนะแต่ผลงานตารางคะแนนอันดับและฟอร์มการเล่นที่แตกต่างกันอย่างนะ10 อันดับนะอาร์เซนอลนี่อยู่อันดับ 3 ของตารางส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่ 13 ห่างกันขนาดนี้และฟอร์มการเล่นโดยรวมบอร์นมัธนี่ ไม่มีความสม่ำเสมอแพ้แม้กระทั่งเลสเตอร์ซิตี้ที่เกมรุกย่ำแย่ที่สุดในลีกผมเชื่อว่าแมตช์นี้อาร์เซนอลน่าจะเก็บแต้มออกมาได้และไม่น่าจะเป็น1แต้มครับน่าจะเป็น3คะแนน นัดที่2นี่ที่ผมเป็นห่วงนั่นก็คือการเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล จุดที่น่าเป็นห่วงเพราะว่ามันมีแมตช์มาคั่นครับก่อนหน้าจะเจอลิเวอร์พูลเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับการเจอกับชัคตาร์โดเนตโชคดีที่เล่นในบ้านนะครับเล่นในลอนดอนถ้าไม่งั้นต้องเดินทางออกไปที่ยูเครนเนี่ยน่าจะเหนื่อยกว่านี้จบชัคตาร์โดเนตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับทีมจ่าฝูง ซึ่งก็มีปัญหาเหมือนกันนะในเรื่องของอาการบาดเจ็บแต่ผมบอกเลยว่านัดเนี้ยสิ่งที่แฟนอาร์เซนอลแอบยิ้มได้นิดนึงก็คือมีข่าวออกมาครับว่ามาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมมีโอกาสที่จะหายกลับมาทันแมตช์นี้ซึ่งนี่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าตามแหล่งข่าวแต่ละแหล่งแต่ละข้อมูลก็มีช่วงเวลาที่แตกต่างกันเนาะบางคนก็บอกว่าอาจจะต้องรอถึงเดือนธันวาแต่แหล่งข่าวสำคัญอันนี้บอกว่ามาร์ตินโอเดการ์ดอาจจะหายกลับมาได้ในวันที่เจอกับลิเวอร์พูลก็ภาวนาครับเอาใจช่วยกันส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยที่ขาดแน่ๆคืออลิสันเบเกอร์ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่ง จำเป็นต้องใช้เคเลวินเคเลเฮอร์ก็ต้องแลกกันนะต้องรอดูครับเพราะว่าแท็กติกของอาร์เนอร์กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยการจัดการเกมในแดนกลางการจัดการพื้นที่11ตัวในสนามการขึงพื้นที่แบบเต็มพื้นที่ของอาร์เนอร์เนี่ยจะทำให้อาร์เซนอลเล่นยากหรือเปล่าบอล2ทีมนี้เจอกันไม่เคยจบลงแบบกร่อยๆครับการพบกันในหลายครั้งในตลอดเวลาที่ผ่านมาของทั้งอาร์เซนอลของทั้งลิเวอร์พูลส่วนใหญ่แลกกันตลอด แล้วผมเชื่อว่าแมตช์นี้ก็เช่นกันสถิติที่น่าสนใจก็คือ ปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีที่สุดครับและกำลังจะเจอกับลิเวอร์พูลที่เล่นนอกบ้านดีที่สุดของฤดูกาล อันดับหนึ่งของทั้งสองฝั่งกำลังจะเจอกันที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลจะมีวิธีการเล่นอย่างไรในการรับมือของลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลก็บอกว่าหลังจากนี้คือของจริงของเขาแล้วเหมือนกันครับอาร์เซนอลก็จะได้เจอความเขี้ยวของอาร์เนอร์ครับบอสคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งนำระบบใหม่ๆเข้ามาให้หงแดงลิเวอร์พูลนั้นได้โบยบินบินสูงอยู่ใน เวลานี้ปืนใหญ่จะรับมืออย่างไรก็ต้องลุ้นกันหมดจากแมตช์ลิเวอร์พูลเนี่ยที่ว่าน่าจะยากแล้วครับแมตช์สุดท้ายของ3เกมนี้นะครับโดยที่ขั้นมีการคั่นด้วยคาราบาวคัพ1นัดนะ แต่ว่าหมดจากคาราบาวคัพเสร็จปุ๊บเจอกับใช้คำว่าคู่ปรับใหม่แล้วกันครับเพราะว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยกับอาร์เซนอลกลายมาเป็นคู่ปรับใหม่หลังจาก ยุคที่นิวคาสเซิลได้กลุ่มทุนซาอุมาบริหารครับแล้วเกิดแมตช์ที่เป็นประเด็นดราม่าเมื่อฤดูกาลก่อนเมื่อนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้จังหวะลูกปัญหาบอลออกไปแล้วหรือยังการทำฟาวล์ของโจลิงตันใส่กาเบรียลมากันเยสจุดชนวนครับให้2ทีมนี้กลายเป็น2ทีมที่เป็นอริคู่ใหม่ในวงการฟุตบอลลูกหนังของพรีเมียร์ลีก <laughs> ก็เป็นสีสันนะเป็นสีสันนะก็เอากันแต่ พองามเอาแต่พอสนุกแล้วกันแต่การมาเยือนเซนต์เจมส์พาร์คครับไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกได้รับการต้อนรับแบบง่ายๆแน่นอนมาเล่นที่นี่เก็บแต้มออกไปไม่ง่ายครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยัง รอดยากเลยครับที่เซนต์เจมส์พาร์คแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ย แตกต่างครับ มีความพิเศษอยู่อย่างนอกจากนัดที่กล่าวในวันนั้นนะครับที่เกิดเป็นประเด็นดราม่าส่วนใหญ่อาร์เซนอลจะเป็นทีมที่บุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับนิวคาสเซิลได้ถึงถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค จุดนี้ก็น่าสนใจนะแต่ว่ามันคือบอลที่พร้อมจะแลกกันทั้งคู่แต่ปัญหาของนิวคาสเซิลก็คืออาการบาดเจ็บครับอาการบาดเจ็บของกองหน้าตัวจริงของเขามาไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักหรือคาร์ลัมวิลสันจุดนี้ก็ทำให้ฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยอาวุธหนักมันเบาลงอาวุธหนักของเขาเนี่ยมันกลายเป็นมันเบาลงแล้วก็ปัญหาก็คือในเกมรับครับที่ขาดสเวนบอตแมนมาตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้วนะตั้งแต่ท้ายฤดูกาลก่อนควบรวมมาถึงปัจจุบันก็ยังทำให้เกมรับของนิวคาสเซิลนั้นมีจุดอ่อนจุดแข็งของนิวคาสเซิลคือเจ้าบ้านครับจุดอ่อนของเขาคือ กองหน้าที่ไม่มีตัวจบสกอร์แบบเฉียบคม แล้วก็กองหลังครับที่อาจจะดูช้าสักหน่อยนะการจับคู่ระหว่างฟาเบียนชากับแดนเบิร์นก็เดี๋ยวจะได้รู้กันครับว่าวิธีการเข้าทำของอาร์เซนอล ในยุคใหม่ ก็ต้องบอกว่ายุคใหม่นะเพราะว่าวิธีการเล่นของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้นั่นเปลี่ยนไปจริงๆครับเกมรุกเกมบุกยังสนุกอยู่ไหมยังสนุกอยู่นะแต่ว่ามีเกมรับมากขึ้นครับมีการเล่นรัดกลุ่มมากขึ้นมีเล่นเพื่อหวังผลเอาแต้มเก็บแต้ม คว้าชัยชนะให้ได้มากกว่าเดิม เรียกว่าไม่มีแล้วฮะบุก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 แล้วก็จบด้วยผลเสมอเล่นแบบ เคี่ยวเหมือนกันก็ต้องบอกว่าถ้า3นัดนี้คือความเคี่ยวที่อาร์เซนอลต้องเจอก็เป็นการเจอกันระหว่างเคี่ยวกับเคี่ยวแล้วกันครับ เพราะอาร์เซนอลก็ถือว่าเคี่ยวมากในฤดูกาลนี้วิกฤตที่อาร์เซนอลกำลังเจอตอนนี้คือนักเตะที่บาดเจ็บนักเตะกลับมาเปราะบางอีกครั้งหนึ่งความเหนื่อยล้าจากการเล่นทีมชาติมีผลหมดเพราะนักเตะแต่ละคนของอาร์เซนอลคือนักเตะระดับตัวทีมชาติทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆทีมปืนใหญ่แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลคิดเห็นอย่างไรครับ กับสถานการณ์ปัจจุบันณตอนนี้รูปแบบการเล่นของอาร์เตต้า3นัดหลังจากนี้คิดว่าทีมอาร์เซนอลจะเก็บได้กี่คะแนนครับพูดคุยกันหน่อยครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะถ้าคุยกันแล้วไม่จุใจครับมาคุยกันต่อมาถกมาสนทนากันต่อในไลฟ์สดค่ำคืนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับกับ3นัดวัดความเขี้ยวของอาร์เซนอล จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ